อ้าว พี่ศรี นักร้องมือทองอันดับหนึ่งของประเทศไทย โดนแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง แต่ไม่ได้โดนใครถีบ ไม่ได้โดนใครตบหรือว่าใครต่อยนะคะ แต่โดนตำรวจปปปซ้อนแผนจับจ้า จับเรื่องอะไร คือแกไปเรียกรับเงินล้านห้า อธิบดีกรมการข้าว แลกกับการไม่ยื่นเรื่องร้องเรียนค่ะทุกคน เอานี่จ้า โอ้ พี่ศรี ไปแล้วหนึ่งนะ โดยวันนี้ค่ะทุกคนสดสดร้อนร้อนๆ คือจริงๆคลิปนี้แอนกำลังจะพูดเรื่องอื่น เปิดมาเจอข่าวนี้คือแบบไม่ได้เลยจ้ะ ลัดคิวให้ก่อนแล้วหนึ่งพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมด้วยพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ ผู้บังคับการปปปตร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปปทและปปชค่ะ อืม มาครบกันทุกหน่วยเลยจ้านำโดยพันตำรวจโทสิริพงษ์ศรีตุลาผอ.ปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ สอง นำหมายค้นเข้าตรวจสอบ สาม จุดด้วยกันค่ะทุกคน ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี จับกุมพี่ศรีนะคะ สีไหนใช่จะสีเดียว ศรีสุวรรณจันยานะคะทุกคน ที่เรียกรับเงินเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ แลกกับการไม่ร้องเรียนหรือกลั่นแกล้งให้ถูกตรวจสอบ หลังรับแจ้งจากทางคุณณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าวนะคะ ว่าถูกพี่ศรีเนี่ย พร้อมพวก ไม่อยากจะพูดเลยว่าพวกที่ว่าคือใคร คือคุณยศวริศหรือคุณเจ๋งดอกจิกนะคะ กับคุณพิมณัฐฐาจิระพุทธิภาค ร่วมกันเรียกเงิน สาม ล้านจ้ะ ก่อน โอ้โอ้ใจเย็นนะ ใจเย็น ก่อนจะมีการเจรจาต่อรองเหลือเพียงล้านห้า เพื่อแลกกับการยุติเรื่องร้องเรียน โครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการปลูกข้าว และโครงการปรับปรุงการผลิตสำหรับผู้ปลูกข้าวโดยอ้างว่าพบข้อพิรุธที่ส่อไปในทางทุจริตนะคะ แต่ด้วยความที่คุณณัฐกิจเนี่ยก็คืออธิบดีกรมการข้าวเนี่ยนะคะ อืม แกก็ใช่ไหมใช่ไหมเออใช่ แกก็มั่นใจนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย แกก็บริหารงานหรือว่าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต ไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกผู้ต้องหาทั้งสามรายเนี่ยกล่าวอ้างเพื่อข่มขู่ จึงมองว่าการถูกทำอย่างเนี้ยมันไม่เป็นธรรมกับแก แต่ด้วยความที่ก็เกรงว่าหากถูกร้องเรียนโจมตีบ่อยครั้งเนี่ย จะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ก็เลยยอมจ่าย เออ ยังไง ก็เลยยอมจ่าย เงินให้ครั้งแรกก่อน เป็นเงินจำนวนแสนสี่อืมก่อนแอบถ่ายคลิปวิดีโอตอนส่งมอบเงินเก็บไว้เป็นหลักฐาน อืม ท่านก็แสบใช้ย่อยนะคะท่าน จากนั้นค่ะก็เลยนำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนบก.ปปป.ก่อนมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจนเชื่อว่าผู้ต้องหาทั้งสามรายเนี่ยมีพฤติกรรมดังกล่าวจริงจึงรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางออกหมายจับพี่ศรีนะคะในข้อหาความผิดฐานสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดพร้อมออกหมายจับหนึ่งในสามในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก่อนวางแผนให้ผู้เสียหายก็คืออธิบดีกรมการข้าวนี่นะคะนัดหมายส่งมอบเงินงวดต่อมาอีก ห้าแสน ไปส่งมอบให้กันในวันนี้ค่ะทุกคนเพื่อซ้อนแผนเข้าจับจ้าโดยเป้าหมายสำคัญจุดแรกเนี่ยนะคะเป็นบ้านในหมู่บ้านพฤกษาสิบเจ็ดนะคะที่ปทุมแถวปทุมนะอ่าลำลูกกาปทุมเนี่ยนะคะหลังจากผู้เสียหายส่งเงินนะนำเงิน ห้าแสน เนี่ยไปส่งมอบให้กับภรรยาของผู้ถูกกล่าวหาก็เดาว่า เอ่อเมียพี่ศรีหรือเปล่านะคะอืม กระทั่งเมื่อเห็นว่ามีการหยิบซองเงินเข้าไปภายในบ้านจริงจึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นจับกุมค่ะระหว่างนั้นจ้าพี่ศรีก็ <laughs> แกก็เก่งเนาะแกไหวตัวเด้อแกก็พยายามวิ่งนำซองเงินเนี่ยไปโยนทิ้งข้างบ้านจ้ะเออเจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่จ้ะติดตามไปตรวจยึดกลับคืนมาได้อืมโอ้ตายตายตายก่อนที่จะแสดงหมายจับให้เจ้าตัวรับทราบนะคะจากนั้นจึงควบคุมตัวพร้อมนำตรวจค้นภายในบ้านพักเพื่อค้นหาพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมนอกจากนี้ยังได้เตรียมเชิญภรรยานะคะอ่าเมียพี่ศรีนี่แหละจ๊ะไปสอบปากคำเพื่อตรวจสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดด้วยไหมนะจ๊ะทีนี้ค่ะ เอ่อหลังจากการจับกุมตัวนักเคลื่อนไหว ก็คือพี่ศรีเนี่ย โอ้ เดี๋ยวขอแบบอ๋อทับอกก่อนนิดนึง คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจ้ารองนายกรัฐมนตรีโทรมาจ้า โทรมา หาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อประสานติดต่อจะอ๋อนึกว่าโทรมาเคลียร์ไม่ใช่ค่ะ โทรมาประสานจะติดต่อ ให้คุณเจ๋งดอกจิกกับคุณพิมณัฐฐาเนี่ย มามอบตัวเพราะว่าอยู่ในกรุ๊ปปิ้งนี้ด้วยนะคะซึ่งก็อยู่ระหว่างการเจรจานัดหมายสถานที่รับส่งมอบตัวคาดว่าจะเข้ามอบตัวที่สน.นางเลิ้งอืม อืม อันนี้คือเรียกไหวตัวทันก่อนไหมหรือยังไง ก็คือทำไมไม่โดน อ๋อ หรือว่าเพราะอันนี้คือเขามาส่งมอบเงินที่นี่ก็เลยต้องโดนจับที่นี่ ส่วนคนอื่นเรียกรับเหมือนกัน ก็ค่อยมาจับทีหลังอะไรอย่างนี้หรือยังไง อะ เอาเป็นว่า สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลและตำรวจสน.ดุสิตก็เข้ามาพูดคุยและเชิญตัวคุณเจ๋งดอกจิกขึ้นรถไปที่สน.ดุสิตเพื่อสอบสวนตามขั้นตอนและกระบวนการต่อไป ซึ่งคุณเจ๋งบอกว่ายังไม่ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เพิ่งรู้เรื่องจากตำรวจนี่แหละ ก็มีหน้าที่ประสานให้พี่ศรีเฉยๆ อืม ประสานให้พี่ศรีเฉยๆ ซึ่งเรื่องนี้ต้องคุยกันไม่เป็นไร ยืนยันว่าชี้แจงได้ขอย้ำว่าชี้แจงได้ไม่มีปัญหา อืม ขณะที่บรรยากาศที่ทำเนียบค่ะ เจ้าหน้าที่สอบสวนกลางก็มาเตรียมพร้อมบริเวณห้องปฏิบัติการสื่อมวลชนหนึ่งและด้านหน้าตึกบัญชาการหนึ่งตั้งแต่ช่วงเที่ยงซึ่งมีรายงานว่าคุณเจ๋งเนี่ยก็เดินทางมาที่ตึกบัญชาการหนึ่งตั้งแต่สายๆเพื่อพบกับคุณพีรพันธ์นะ เหมือนรู้เหมือนรู้ตัวก่อนเลยแต่ ทำไมพี่ศรีถึงไม่รู้ล่ะ อ่า อ่ะ เอาเป็นว่าชื่อตอนวันนี้ อวสาน นักร้อง มือทองอันดับหนึ่งของประเทศ ลาก่อน สีไม่ ลาก่อย ศรีสุวรรณจันยา อืม ยาวจังเลยชื่อตอนอะเนาะ